สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ่อกะดีคือเก่าจ้ะในป่าจ้ะต่อด้วยเอาหน่อไม้แล้วจ้ะบัดนี้ หน่อไม้ไล่ก่อนเด้อจ้ะ อืม
อืม
โอ้ก่อนนี้มันบักเป็นสิบเป็นว่าเนี่ย
หลายหลาย ดู ฟังฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หมด หมดขั้นหมดขั้นไอ้
เอาไปต้มเนาะ อู้
ก่อเดียว แต่ละหนอ สองหนอ ปลาหน่อไม้ลืมจุดยากันยุง
ได้ป่ะเนี่ย
ก็ต้องแก่แท้
จัก
บอกก็เลยว่า
สาม
นอนเงา อืม อืม อีนอจ้ะ
ที่หวานดีเนาะนอขาว
แม่นนอขาวๆเนาะไอ้ ทางไอ้พูน พูนอีกนอมางามหนึ่งพูน
เดี๋ยว
นี่
ไปบ่ได้
โอ้นอนในดินเลยนะ ขาวๆเลย
แต่ว่าเสียมก้นเนาะ
เตรียมก็บ่ได้เอามานะแม่นบ่
อยู่รถนั่นแหละ มองถึงกัน
นี่ก่อนอ่ะ อืมนอตาหรือนอดินนอในดินอ่ะ
นอนนะ
อืม อืมนอ ปาด นอใหญ่คือจังส่งไปทางแก่
อืมมันขึ้นนี่ครับ
อืม อืมนอนี่ นอใหญ่เลยจ้ะ
นี่
อืมจังสันล่ะ
หืม อะไรนอนบอกไงเด้
อืม อืม นอตาปะ
บ่เนาะ
นอนนั่งปะ อืม
หน่อยมันละ
แม่นอยู่อ่ะเอา เอานอนนั่นก็ได้ขาวๆเลยนอนนั่น
มัน
ป่าคือขึมนะ แดดบดบ่เนี่ยเอาบ่นอนนั่น เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ใส่กันนี่เนาะ
อันนี้ เออเนาะ
งอแบบใหญ่
อืม เอานั่นละ โอ้ได้บ่ไอ้
นอนไป นอนนะกัน
นอนนั่งบ่ อืมนอนนั่งดินนะจ๊ะ ปวน
เป็นยังบ่สุดด้วยนะ
ยังบ่สุดอยู่ นี่เจ้าคือเปลยเปลยแท้ไอ้ อืม
บ่แหลม
นอนบางใหญ่เลยจ้ะ
อ่า
เลย อืม พูดอีกหน่อยหนึ่ง
โน้สูงนี่ละ ต้มแซ่บ อ๋อ
ปาดนอน โอ้นอนบางงามจ้ะ นอนหน่อยนอนใหญ่
นอนยาวอยู่ อันนี้ก็นอนยาว
อืมเสียงกวดกวดเลยจ้ะ
โอ้หลายเป็นนาย
นี่นอนใหญ่หน่อย
เรื่องมันทำไมเหมือนกันครับผม
ออกลาย
หลายพด
ลืมบอกลายเลยดิ
โอ้เป็นสูงแล้วเนาะ
ว่ามีคนมาเอา
มีคนมาเอาป่ะ อืม โอ้ มันเป็นงามงามเลย
ตัวนี้สามนอแล้วจ้ะ นอนนั่นเอาอยู่นั่นน้อยๆนะ
บ่ นอก็มีจะละ
จ้ะ
ก็เป็นกำแพง
อืม บ่เอา
อืม
โอ้หนอบางใหญ่จ้ะ ขาวๆเลยนั่น อืม หนอใหญ่ๆ
อืมนอแบบไง อืม
ติดงอตาจ้ะวะ
บ่ นี่
นี่แต่หนอขาวๆ
อืม เดี๋ยวเราพูดนะ
เอาไหม หักเอาหักเอาเลยมือนี่จ้ะหน่อไม้ออกไร อืมหน่อบักงามหนึ่งจ้ะหน่อนี่ มาเบิ่งยอดเห็ดยอดเห็ดอีกเลย <laughs> ลงแต่เห็ดมาเบิ่งหน่อไม้เฮาจ้ะหน่อไม้ไร่เด้อพี่น้องจ้ะ
เป็นหน่องามเนาะ
นี่แต่หน่อใหญ่ๆจ้ะ
ไป
ออก
ไปจะพอได้ต้มไปละแบ่งพี่แบ่งน้องกินนะครับ
จ้ะ แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งป้าแบ่งอานั่นแหละจ้ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆแล้วก็
โอ้หลายอยู่นะครับ
หลายจ้ะออกหลายคักหน่อไม้ไร่
เอาบ่ไหวดอกเพราะว่านี่ไปเอาไปเนี่ยเอาไปแค่ไปต้มกินนะครับ
จ้ะ จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะพากันเมื่อบานแล้วจ้ะสวยแล้วเด้นี่